ล่อทาง
ไฟล้านฟ้าหลังฝนครับ
มาละเด้อแฟนจ๋ากำลังกาใส่ซอง
อยู่บ้านทันครับ
มาตำคำลีหากลองเป็นของแท้หมื่นเปอร์เซ็นต์
นี่
จวนเวลาได้ตื่นเต้นสิได้เด่นล้อฟังผล
เบิ่งครับเพิ่นจะขึ้นฐาน
ฟ้าหลังฝนคนชมพองนิยมในตอนนี้
ต้องเก่งเนี่ยฟ้าหลังฝนไปล่ะ
ละบังไฟดีนำมาสู่หัวหางหูพร้อม สิปล่อย ขอกำลังใจซอย ส่งบังไฟขึ้นสู่ฟ้า ขึ้นสูงสูงลงซาซาเวลาใด
อ่า
ให้พันเกณฑ์
อย่าสูบเลยแม่
เป็นชั่วสวงไอ้
อย่าสูบอย่าสูบ นี่
ละนาง เพื่อนคนเขาทานพบกันด้วยความมั่นใจ ด้วยความสดใส บังไฟใกล้ฟ้าหลังฝน ถูกใจถูกใจถูกใจเสียงไหลทุกคน ใกล้ฟ้าหลังฝนขุนพลลุ่มลำน้ำชี อาวานี้ฟ้าหลังฝนคนย่อยองคงเป็นดีท้องท้องแล้วค่อยเรา
นายสุวรรณสิริปีสองร้อย แม่ตอมสิริปีสองร้อย นายจอยมาร่มหนึ่งร้อยคุณสุนทรหนูก่อนท่าด้านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณสุขข้านชัยหนึ่งร้อยบาท ผู้ใหญ่บ้านนางสาววรัญญาจำปาสังสองร้อยบาทพอท่องสันพร้อมครอบครัวแม่คู่หญิง
อ่าครับกำลัง
บวกน้องเจ้าคุณ
สอดต่อต่อสายไฟครับ
บวก สอพ่อพิมล
บั้งไฟล้าน ฟ้าหลังฝน
บางที่หา ทีมงานนำข้าฟาร์มน้องเพชรหมูบินพระลงเหรียญสองแปด หัดมาเป็นสอ รุ่งตะวันบวกป้าหลังผลกระนันหานิ้ว บางต่อมานักสู่ข้าวเหนียวเออนักสู่นาเดียว มันเป็นนักสู่ข้าวเหนียว
กลับมามาคุยกับช่างเนี่ยนะไอ้รวยธรรมทร
หันหน้าดูหันหน้าดู
เจ็ดสิบเก้าสิบครับบั้งไฟล้านฟ้าหลังฝน
กับทางช่าง
กันตอนเสวนา ราคาครับต่อรองต่อรองราคา บั้งไฟล้าน ฟ้าหลังฝน
ยี่ห่านพอดี
ครับเรียบร้อยนะครับ เพียงสามสิบ สิบสามสิบนะครับขอโทษ สิบสามสิบ
ครับเปลี่ยนราคาใหม่แล้ว
เสียงเครื่อง
ครับผมครับผม อ่ะทางสิมง รอ
งานประเพณีของพี่น้องบ้านทันปีหกแปด ในนามฟ้าหลังฝน ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เยอะๆท้องเขียวโบกสะบัด ขออนุญาตนะครับขอทีมงานจงโชคดี
สอง สอง หนึ่งไป โอ้ยล่มท่านเลย ล่มนะครับ ตึ้ง
โอ้ยถอดไว้แห้ง
ครับ ลม ลำ ไหล
มัดคอล้อบานนี่มัดเด็ด
เนี่ย
บอกยัง
ครับ
ไปครับ
อ่ะกับทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
มัดคอรอเลยเอาเว้ย
ผ่านแล้วผ่านเลย
ตึม เอา
ครับผม
สู่บังต่อไปครับ
ห้าสิบคะแนน